สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นการอัปเดต skin เข้าใหม่ skin ของไบค์ที่ collab กับอนิเมะเรื่องบลีชพิฆาตอสูรนะครับ เป็นตัวของฮิสึกายะโทชิโร่ เป็นหัวหน้าหน่วยในโซลโซไซตี้ก็เป็น skin ที่เด่นมากเลยนะ เด่นกว่าพระเอกอีกอะหรือว่านี่คือพระเอก อ๋อไม่ใช่ เราลองเข้าไปดูในกิจกรรมกันเลยดีกว่าพอเข้ามาแล้วจะอยู่ในหน้านี้นะครับ เนี่ยพอเข้ามาอยู่ในหน้านี้ปุ๊บ เดี๋ยวจะอธิบายในแบบของผมที่ผมเข้าใจนะ ในทุกๆ24ชั่วโมงเนี่ย มันจะสุ่มฟรี1ครั้ง อันนี้ผมลองสุ่มไปละ ได้ไปละอันหนึ่ง ทุกๆที่การสุ่มเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ไอตาหน่วยพิทักษ์เนี่ย ตาหน่วยพิทักษ์ที่มันขึ้นสีเหลืองๆตรงเนี้ย ผมสุ่มมากดฟรีครั้งหนึ่งแล้วมันได้เลย แล้วถ้าเราพอเราได้ปุ๊บใช่ไหม เราก็ต้องเอาตาเนี่ย ตาที่เราได้เนี่ย ไปสุ่มตรงด้านซ้ายมือของเราอีก ที่มันมี5อันเนี่ย เห็นไหม ที่ผมได้มาจะเป็นกรอบโปรไฟล์นะ ผมใส่ไปแล้ว สวยอยู่ แล้วถ้าเกิดว่าเราสุ่มไม่ได้ มาดูนี่ มันจะเขียนว่าคลังรางวัลอยู่ตรงล่างซ้ายใช่ไหม แล้วกดไปเลยปุ๊บ เนี่ย ถ้าเราสุ่มไม่ได้ใช่ไหม มันจะมีของพวกเนี้ยให้เราแทน ให้เราใช้3อันนะ 3อัน แล้วจะสามารถแลกการสุ่มได้1ครั้ง หรือว่าถ้าเราอยากได้ก็กดไปเลยเนี่ย กดแล้วก็เอาไปไว้ในกล่องจดหมายเราก็ได้ แต่ต้องแน่ใจนะว่ากล่องจดหมายเราไม่เต็ม เพราะว่าถ้าเต็มเนี่ย มันจะไม่เข้าไปในกล่องจดหมายนะ อย่างของผมเหลืออีก 22 ชั่วโมง จะสุ่มได้อีก1ครั้ง ก็สำหรับสายฟรีผมว่าโอกาสยากหน่อยนะ ที่จะได้อะ ผมก็อยากได้เหมือนกันแต่ไม่มีตังค์อะดิ ก็เดี๋ยวรอดูไป เผื่ออาจจะฟุกได้ ผมก็อยากได้นะ สกินไบค์สวยอยู่ สวยมากเลย เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เราขอจบกันแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับการอัปเดตสกินเข้าใหม่ แต่ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่นะครับ บ๊ายบาย